ไปดูผลงานดอกไม้นะคะ เมื่อเช้า ปลูกไม่เช้าหรอกสายๆนะคะ พอปลูกมาแล้วฝนตกนะคะ ฝนตก ก็ดีได้รดน้ำไปในตัวนะคะ อันนี้คือดอกรักเล่เนาะ ลงดินแล้วจ้า นะคะ ดอกรักเร่ ดอกรักเร่ ปลูกเมื่อเช้านะคะ มีบางหน่อก็กำลังกระหยุมกระหยุมขึ้นมานะคะ บางต้นก็ใหญ่โตแล้วนะคะ ปลูกวันเดียวกันแต่มันแล้วแต่เนาะว่าใครจะโตมากกว่ากันนะคะ เนาะเมื่อเช้าขยับขยายนะคะ ดอกไม้จากเดิมเราปลูกรอบนี้ ขยับขยายมาอยู่ด้านนี้เนาะเพราะว่าเขาไม่โต พออยู่รอบอ่างเขาไม่โตนะคะ ขยับเขาออกมาข้างนอกนะคะ และนี่เป็นต้นไม้ใหม่ที่เราปลูกเมื่อเช้า ไปดูผักที่เราปลูกกัน โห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 ดูคลิปอ่ะ อันนี้ผักเมื่อเช้าสายๆลงทำความสะอาดรอบๆต้นสตรอเบอรี่แล้วนะคะ ตอนนี้ผักกาดแก้วเราก็เริ่มชูนะคะ ถ้าชูกิ่งขึ้นมานี่โอเค โอกาสรอดก็เยอะนะคะเนาะผักกาดแก้วนะคะ แล้วก็ผักบรอมโคนนะคะบรอมโคนสีขาวๆนะคะ เหมือนบรอกโคลีบ้านเราแต่บ้านของเราสีเขียว แต่อันนี้สีขาวเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่โมนาก็เรียกตามที่นี่เขาคือบรอมโคนนะคะ จากบรอมโคนไปก็จะเป็นผักแคลนะคะเนาะมันแฉะมันแฉะนะคะ ผักแคลอยู่แถวสุดท้ายนะคะ เพราะว่าผัก 3-4 แถวนี้เขาไม่ใหญ่เหมือนผักแคลผักแคลนี่ต้นใหญ่มาก ต้นแค่กระเอว ต้นแค่อกพุ่นนะนะคะ งามมากนะคะ นั่นแหละพาดูตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะเนาะเดี๋ยวเราก็สักประมาณเดือนนะเดือนหนึ่งก็น่าจะผักแก้วนี่ก็ผักกาดแก้วนี่ก็น่าจะสักครึ่งเดือนก็น่าจะได้กินแล้วป่ะเนาะตอนแรกป้าโมนาคือเห็นความสวยงามของเขานะคะ ป้าโมนาไม่กล้ากิน พอมากินอีกทีก็ใกล้จะแก่ ขนาดใกล้จะแก่เรามากินแล้วก็ยังอร่อยนะคะ ทุกคนจิ้มกับน้ำพริกผักเขากินกับสลัดนะคะ แต่ป้าโมนาจิ้มน้ำพริกผักกินเลยแหละค่ะเนาะนี่แหละไม่มีอะไรอวดหรอกป้าโมนาช่วงนี้นะคะ ก็จะมีผักสวนครัวมีสตรอเบอรี่นะคะ อวดสวนดอกไม้นะคะโอ้อย่าลืมให้ดู อย่าลืมให้ดู ลืมให้ดู ลืมให้ดู ดอกทิวลิป สีขาวร่วงหมดแล้ว ยิ่งวันนี้ฝนตกนะคะ ทุกคน วันนี้ฝนตกร่วงหมดเลยนะคะ นี่สีชมพูบานดอกเบลเลอร์เลยเนาะ บานดอกเบ้อเร่อนะคะ อันนี้สีส้ม อันนี้สีม่วงมาใหม่นะคะ อันนี้ม่วงเข้มนะคะ อันนี้เขาเกิดมาที่เขาเข้ามาพร้อมกันแต่โมนามาปลูกกับซุ้มนี้เขาก็เลยดูเหมือนดอกเขาเล็กกว่าเพื่อนเลยนะคะ เนาะ ดูสีส้ม สีส้มนะคะ เขาแก่เร็วแก่เร็ว อันนี้ม่วงขาวนะคะ ม่วงขาว เนาะอันนู้นก็สีส้มนะคะ สีขาวเห็นไหมคะร่วงโรยหมดแล้วนะคะร่วงโรยแล้วเขาก็จะเหลือแค่ก้านแค่อย่างนี้เลยนะคะ ก้านแค่อย่างนี้นี่ สีขาวที่ร่วงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ดอกทิวลิปอ่ะ มันจะอยู่กับเราประมาณแค่ประมาณ1 เดือนเดือนครึ่งประมาณนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะร่วงโรยหมดเลยเนาะ นี่แหละ ได้เห็นแล้ว ดอกทิวลิปนะคะ นี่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  ขึ้นมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ขึ้นมาหน่อเดียวขึ้นมาสองหน่อ อันนี้ก็คือ ดอกลิลลี่เอามาจากบ้านพ่อปู่นะคะ ขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วนะคะ ตรงนี้มี9หน่อนะ แต่ขึ้นมาสองแล้วนะคะ ขึ้นมาสองแล้ว นะคะโมนาปลูกไว้9หน่อตรงจุดนี้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ดีใจดีใจขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น บ้านเราเรียกอะไรนะ ที่นี่เขาจะเรียกแบล็คเบอร์รี่ บ้านเราเรียกอะไร เรียกแบล็คบลูเบอรี่หรือเปล่าบลูเบอรี่แบล็คเบอรี่นะประมาณนั้น ปีนี้จะได้กินไหมปีที่แล้วเขาก็ออกนะคะ ปีที่แล้วได้เห็นหน่วย แต่ไม่ทันนกนะคะ เพราะว่ามีน้อยป้าโมนาก็ปล่อยให้นกกินก่อนนะคะ เราไปหากินของชาวบ้านนะคะ อันนี้ต้นเชอร์รี่ก็ออกดอกแล้วนะ เชอร์รี่ออกดอกแล้วนะคะ ปีนี้จะได้กินไหมหือนะคะ ตามนี้เลยจ้า ต้นเชอร์รี่นะจ๊ะ กับดอกไม้ในสวนหลังบ้าน ดอกรักเร่จ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสวนหลังบ้านพาเพลินนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีจ้า